ครับ หลังจากทำเครื่องจูนนิ่งแล้วนะครับ ได้กลิ่นน้ำมันในห้องโดยสารนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ไปทำการ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ปั๊มติ๊กมาใหม่นะครับ ปั๊มติ๊กมาใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกอย่างก็โอเคนะครับ ปั๊มติ๊กก็ โอเคนะครับ แต่ว่า มันก็มีการ ซึมเล็กน้อยเนาะ แล้วก็มีกลิ่นที่ กลิ่นไอกระเปาะตรงนี้ครับ ที่วาล์ววันเววาล์วเนี่ยครับ เนี่ยฮะ มันจะมีแรงดันอยู่มาเนาะ มันก็กลิ่นเข้ามา กลิ่นแรงดันตรงนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาไม่ได้ต่อไปถังชาโคข้างหน้าเนาะ เขาจะมาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ พอมาปล่อยไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ไอ้ยางพวกนี้มันขาดนะครับ ที่ผมอุดซิลิโคนเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ที่ผมอัดซิลิโคนไว้เนี่ยมันขาดนะครับ วาล์วตัวนี้มันก็จะมีแรงดันมันก็จะปล่อยออกมาด้วย แล้วกลิ่นตัวเนี้ยมันก็จะวนตีเข้าไปพวกยางตรงนี้ขาดนะครับ ยางตัวนี้มันขาดเนี่ย ผมเอาซิลิโคนอัดไว้แล้วนะครับ เหมือนกันกับทางน้ำมันลงนะครับ ฝั่งนี้ก็ขาดนะครับ นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ขาด เห็นไหมฮะ พอฝั่งนี้ขาดปุ๊บ ผมก็ได้เอาซิลิโคนอัดไว้เหมือนกันนะครับ ให้มันเป็นยางเนาะ อัดยางที่มันขาดขาดเนี่ยวันนี้มันจะอยู่ได้นะครับ มันจะอยู่เนาะ ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะได้มีกลิ่นวนเข้าไปนะครับ วนเข้าไปก็ปัญหาเกิดขึ้นก็เมารถนะครับ เนาะ เช็คแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้เองครับ ครับ